ไม่ถึงเวลาเจรจาถูกแล้วนะ นะครับ
ครับ
นะมันไม่ควรเจรจาถึงโดนัลด์ทรัมป์จะมาบอกจะยกหูโทรศัพท์มาพูดคุยด้วยอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ ไม่ใช่เวลาที่จะเจรจา นะ
ครับ
คุณเองลองคิดดูเอาเอาเอาพื้นๆเนี่ยแหละ บ้านใกล้เคียงมีปัญหากัน นะครับ นะแล้วใครอ่ะ จะเอาคนที่สามบ้านติดกันมาเจรจามันจะเจรจากันรู้เรื่องไหม คุณมีอำนาจอะไร
ไม่มันก็ควรจะเพื่อนบ้านควรจะคุยกันก่อน
เออนั่นเองก็แค่เพื่อนบ้านคุยกันไง ใช่ไหม
อืม
ตกลงได้ไม่ได้จะแตกหักแค่ไหนแต่เอาคนที่สามคนที่สามมีกฎหมายและรองรับให้คุณนะที่จะมามาคุยแล้วผมต้องเชื่อผมต้องทำตาม เหมือนอย่าง โดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยนะครับ เราก็ไม่รู้เขามาดีมาร้ายมีผลประโยชน์แอบแฝงหนุน ประเทศไหนอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังก็ไม่รู้นะฮะ แล้วจะมาคิดอย่างนู้นอย่างเงี้ยมันรับฟังไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่างอย่างถ้าเกิดปัญหาเล็กน้อยเรา
ครับ
สมมติ มีตำรวจเข้ามาจาตำรวจยังมีอำนาจตามกฎหมายใช่ไหมฮะพอพอที่จะรับฟังได้ ใช่ไหมสมมติเหตุเกิดบ้านที่อยู่บางขุนนนท์เนี่ย เกิดมีปัญหากันตำรวจบางบางขุนนนท์มาเจรจายอมไหมเพราะเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายมีกฎหมายรองรับแต่ถ้าไปเอาตำรวจบางซื่อมาล่ะ ไม่มีกฎหมายรองรับ
อ๋อมันคนละนอกเขตพนักงานสอบสวนกัน
นอกเขต ใช่ไหมมันก็รับฟังไม่ได้เพราะฉะนั้นในกรณีเรากับเขมรเนี่ยมันเป็นเรื่องของเรากับเขมร
ครับ
นะก็จะให้มาเลนะครับหรือสหรัฐเข้ามาเจรจานะถ้ามันไม่เหมาะไม่ควรเราก็รับไม่ได้
ครับ